วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางไปที่จังหวัดเลยกันนะคะ วันนี้เรามาอยู่ทานมื้อกลางวันนะคะ ที่ห้วยกระทิงนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่กลุ่มแพไผ่งามนะคะ เขาก็จะมีแพนะคะ ให้เราลงไปทานอาหารกลางวันนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับทานอาหารกลางวันกับครอบครัวนะคะ เขาก็จะมีแพให้เลือกหลายขนาดนะคะ มีสามขนาดด้วยกัน ก็จะมีแพขนาดเล็กนะคะ ประมาณ สามสี่ คน แล้วก็แพขนาดกลางนะคะ แล้วก็แพขนาดใหญ่ ถ้าขนาดแพขนาดเล็กนะคะ อยู่ที่ราคา สามร้อย บาท แล้วก็ขนาดกลาง สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่ แปดร้อย บาท ถ้าเราไปเราลูกค้าไม่เยอะนะคะ เขาก็จะให้เราเหมาลำได้เลย เราสามารถใช้บริการได้ทั้งวันเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราทานอาหารมื้อกลางวันนะคะ แบบแป๊บเดียวนะคะ เราก็เลยต่อรองราคากับเขานะคะ ก็ราคาพูดคุยกันได้ วันนี้เราได้นั่งเรือ อ่า นั่งล่องแพนะคะ แพขนาดใหญ่ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็พี่เขาใจดีนะคะ แล้วก็พูดได้ พอดีเราไปถึงตรงนี้นะคะ ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วเราก็ออกจากที่นี่นะคะ ประมาณบ่ายโมงนะคะ บรรยากาศของเขานะคะ พอดีตอนเราไปเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝน ฝนก็ตกตกหยุดหยุดนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่เรากำลังจะเดินลงไปที่แพนะคะ อันนี้เราพยายามเก็บคลิปมาฝากนะคะ เขาก็จะมีเรือนะคะ เป็นเรือเพื่อจะเพื่อจะพาเราเนี่ยไปส่งอยู่กลางน้ำ แล้วเราก็ปล่อยทุ่นลงไว้นะคะ แล้วก็ให้เราทานอาหารกลางวัน ถ้าเราจะกลับหรือเราจะเข้าห้องน้ำเนี่ย เราก็จะชักธงขึ้นหรือโทรศัพท์บอกเขาก็ได้นะคะ เขาก็จะนำเรือมารับนะคะ อันนี้บรรยากาศดีนะคะ อาหารของเรามาแล้วนะคะ เมนูแรกนะคะ เป็นปลาทอดนะคะ เป็นปลานิลทอดสมุนไพรนะคะ เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จานนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อาหารทุกอย่างเขาเขาซีลนะคะ ซีลพลาสติกก่อนเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะปนเปื้อน หรือขณะเดินทางที่เขาจะใส่ตะกร้ามาส่งเรานะคะ จะหล่นหกไม่ต้องกลัวเลย อันนี้เป็นไก่ย่างนะคะ อันนี้ไก่ย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เมื่อกี้จะเห็นหมูแดดเดียวของเรานั้นจานนั้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เราสั่งอาหารมาทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาทั้งหมด สิบ กว่าคนนะคะ ข้าวเหนียวเขาให้เยอะมากนะคะ ข้าวเหนียวของเขาก็กระติบละนะคะ ยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็นตำส้มนะคะ เมนูนี้เป็นตำไทยนะคะ ตำไทยของเขาก็ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักนะคะ ก็จะมีผักกาดขาวกับผักสลัดนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราสั่งเมนูอะไรบ้างอีกนะคะ อันนี้เป็นคอหมูย่างนะคะ อันนี้จานนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ส้มตำอันนี้ตำ ตำลาวนะคะ อันนี้ก็ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เป็นตำปูปลาร้านะคะ จานนี้ก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน วันนี้เราสั่งส้มตำมาสามเมนูด้วยกัน เขามีตำอย่างอื่นด้วยนะคะ มีหลากหลายมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลาบหมู จานนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตอนที่เรากำลังเดินทางมาถึงนะคะ เราก็ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นอ่าต้มส้มไก่บ้านนะคะ หม้อนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมถ้วยแล้วก็มาแบบร้อนๆเลย แล้วก็มีถ้วยแบ่งมาให้ด้วยนะคะ มีจานมีช้อนส้อม บรรยากาศดีนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครมาที่ห้วยกระทิง จังหวัดเลยนะคะ เส้นทางก็ไปทางภูเรือนะคะ เลยจากตัวจังหวัดนะคะ ไปประมาณสิบห้ากิโลนะคะ ไม่ไกลนะคะ เส้นทางอาจจะเป็นทางเขานิดหน่อยนะคะ แต่ก็พอไปถึงสถานที่แล้วก็จะร้องว้าวเลยนะคะ เขามีแพให้บริการหลายนะคะ หลายเจ้าเลยนะคะ ก็แล้วแต่เลือกเลย แต่ที่เราไปเป็นกลุ่มแพไผ่งามนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะลากเรากลับแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ